ได้เวลาแล้วนะคะ กินกาแฟพี่น้องค่ะ อันนี้จะเป็นของข้อยเองแหละ ไปกินเอง <laughs> นี่เป็นกาแฟลาเต้มื้อนี้ลองซิมนะคะ ลองซิมลาเต้ แล้วก็จะจะกินกาแฟดำนะคะ กาแฟดำไม่ใส่น้ำตาลเลย อันนี้จะเป็นของของแม่นะคะ เพิ่นจะกินกาแฟอันนี้นะคะ โอ้ยหอมห่วยๆเลยพี่น้องค่ะ อืม หอมห่วยๆเลย ได้กาแฟกับขนมปังนะคะ ขนมปังไส้ถั่ว แซ่บๆพี่น้องข้อยลองชิมแล้วบ่แม่นอาหารเช้าเด้พี่น้อง นี่เขาเอิ้นว่าอาหารอิหยัง อาหารว่าง อาหารเบรก อันนี้ของโอป้านะคะ เป็นของข้อยเอง อามามาชะ
응, 안 마셔.
อ่า 엄마
안 먹는데?
예
뭐라 그래?
엄마든
음,
엄마 먹어? 예, 에?
음, 안 먹어? 너 먹어.
อืมหอมอ่ะ อืม
맛있다.
ลาเต้
라떼.
เย่ลาเต้อยู่นะคะพี่น้องคะ หลังจากที่ชิมแล้ว
응,
หวานน้อยนะคะ เป็นลาเต้ที่หวานน้อยมากนะคะ ชิมมันก่อน โอ้หอมห่วยๆเลย อ่าบ่มีน้ำตาลเลย
맛있어?
นี่เอามา
응.
ว้าว
그거 사달라고 하면 돼.
อร่อยมากเอามา โอเค
그거 맛있어?
อืม
응. 그럼 사달라고 하면 돼.
อืม ลาเต้ก็คือกาแฟที่ใส่นมเข้าไปเรียบร้อยแล้วนะคะพี่น้องคะ อืม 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 แบบแซ่บ ใส่ถั่ว ใส่ถั่วนะคะข้างใน อืม ตอนโอปาไปเมืองไทยโอปาก็ซื้ออันนี้แหละค่ะไปฝาก แบบหลายแห้งประมาณสี่ร้อยซองนะคะ พ่อข่อยมักกาแฟแห้งพี่น้องมื้อนึงเรากินประมาณสามเทื่อ คราวเดียวเบิดภายในเดือนหนึ่งบัดนี้หมู่มาหมู่มาหาหมู่มาเล่น แล้วก็เอาให้นำนะคะ อืม อืม มีแห้งได้กินกาแฟแล้วมีแห้งหอมห่วยๆ